สวัสดีครับ นี่พี่แบงค์จาก ใจดีโปรเจค .com ครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับ Unity บทที่ 2 ตอนที่ 6 นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราทำตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำอุกกาบาตหล่นได้เป็นชุดๆเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าเกมของเราเนี่ยมันยังดูแห้งๆอยู่นะครับ เพราะมันไม่มีเสียงนะครับ อย่างนี้เนาะ ในครั้งนี้เราก็จะมาใส่เสียงกันนะครับ เริ่มต้นเรามาดูกันก่อนว่าเสียงที่เรามีนี้มีเสียงอะไรบ้างนะครับ มาที่ Asset ครับ แล้วก็มาที่ Audio นะครับ ลองคลิกเสียงที่ 1 ดูนะครับ เราสามารถ ฟังเสียงของมันได้นะครับ โดยการคลิก 1 ครั้งแล้วมาคลิกเล่นตรงนี้ได้ หรือดับเบิลคลิกก็ได้ นะครับ อันแรกนี้นะครับก็จะเป็น explosion asteroid นะครับ ก็จะเป็น อุกกาบาตระเบิดนะครับ อันที่ 2 นี้ก็จะเป็น explosion enemy นะครับศัตรูระเบิด อันที่ 3 นี้ก็คือ explosion player นะครับ ก็จะเป็นตัวผู้เล่นนะครับระเบิด สามารถลองฟังเสียงดูได้ครับ อันนี้ Music Background นะครับ นะครับ ก็มาเริ่มใส่เสียงกันเลยเนาะ เริ่มต้นเราจะมาใส่เสียงระเบิดกันก่อนครับ ระเบิดของเราตอนนั้นนะครับที่เราใส่มันอยู่ใน Prefab นะครับ Visual Effect นะครับ เสร็จแล้วก็ Explosion นะครับ ลองคลิกอันแรกครับ ดูชื่อ Explosion Asteroid นะครับ ก็จะเป็นอุกกาบาตระเบิดเนอะก็มาคลิกที่ Add Component ครับ เลือก Audio ครับ Audio Source ครับ กดตัววงกลมนะครับ ตรงด้านหลังของ Audio Clip นะครับ เลือกเสียงนะครับ พี่เลือกเป็น Explosion Asteroid อันนี้เดี๋ยวมาคลิก 2 ครั้งครับ ได้เรียบร้อยนะครับ ลองมาดูด้านล่างในการตั้งค่าของพี่เนอะ ก็จะมี volume นะครับ พี่เอาจัดเต็มไปเลยแล้วกันนะครับ เป็น 1 ไปเลย นะครับ แล้วก็เป็นเสียงแบบ 2 มิติ นะครับ ธรรมดาไม่มีอะไรที่เหลือพี่แบงค์ไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรมันนะครับ อันนี้คือเราใส่เสียงของ ตัวอุกกาบาตระเบิดแล้ว ต่อมาเรามาใส่เสียงผู้เล่นระเบิดกันนะครับ ลองคลิกที่ Explosion Player ครับทำเหมือนกันครับ กด Add Component ครับ Audio ครับ Audio Source คลิกตรงจุดเหมือนกันครับ อันนี้พี่แบงค์เลือกเป็น Explosion Player ดับเบิลคลิก 2 ครั้งครับ เหมือนเดิมนะครับ เสียงเป็น 2 มิติ นะครับ ไม่มีเสียงใกล้เสียงไกลอะไรนะครับ เป็นแบบธรรมดานะครับ ที่เหลือก็ไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรนะครับ ทั้ง 2 เสียงนี้พี่แบงค์ใช้เป็นเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น Play on Awake นะครับ คือเปิดตัวมาเล่นเลยนะครับ ของ Explosion Asteroid ก็เหมือนกันนะครับ เป็น Play on Awake นะครับ ตอนนี้นะครับเราใส่เสียงระเบิดทั้งอุกกาบาตและผู้เล่นไปแล้วนะครับ ลองเล่นกันก่อน จึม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 ยิงสักอันก่อนครับ เรียบร้อยเสียงผู้เล่นระเบิดนะครับ ต่อมาเราใส่เสียงเพลงให้กับเสียงพื้นหลังกันก่อนนะครับ มาที่ Game Control ครับ กด Add Component เหมือนเดิมครับ Audio ครับ Audio Source ครับ เลือกเสียงครับ เป็น Background Music นะครับ เป็น Play on Awake นะครับ ถูกต้องแล้ว แต่ว่าเป็นเสียงพื้นหลังเนี่ย เราต้องเล่นแบบ loop นะครับ คือวนไปเรื่อยๆ ส่วน Volume พี่แบงค์ขอลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ เป็น 0.5 นะ ลองเล่นดูครับ มีเสียงพื้นหลังแล้วนะครับ เสียงก็พื้นหลังไม่ดังมาก เป็น 50% แล้วก็มีเสียงยิงนะครับ หมายว่าตัวอุกกาบาตแตกครับ ต่อมา เสียงผู้เล่นระเบิด เรียบร้อยนะครับ ตัวเสียงพื้นหลังพี่แบงค์ขอแบ่งเป็น 0.3 แล้วกัน ให้มันเบาลงอีกนิดนึง อ่ะ โอเค ชอบแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาใส่เสียงยิงกันนะครับ เสียงยิงเลเซอร์นะครับ คลิกที่ตัวผู้เล่นครับ Add Component ครับ เหมือนเดิม Audio นะครับ Audio Source ครับ เลือกเสียงนะครับ เสียงยิง Weapon Player นะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่นี้พี่แบงค์ติ๊กเอา Play on Awake ออกนะครับ ก็คือเปิดตัวอย่าเพิ่งเล่น ไม่งั้นเนี่ยเวลาเรากด มันจะมีเสียงยิงปิ้วออกมาก่อนเนาะ ดังนั้นเนี่ยเรายังนะครับ พี่ก็เอา Play on Awake ออกนะครับ ที่เหลือก็ไม่ต้องไปติ๊กอะไรครับ ไม่ได้ไปยุ่งอะไร เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะเราจะสั่งเสียงนี้ให้เล่นด้วยสคริปต์นะครับ คือเมื่อเรากดปุ่มค่อยให้เล่นเสียงเนาะ สั่งเสียงด้วยสคริปต์นะครับ แน่นอนครับ พี่แบงค์พับตัว Audio ไปก่อนนะครับ พับอย่างอื่นไปด้วย เพราะว่าเราจะไม่ไปยุ่งกับมันแล้วนะครับ เรามาดูตรงสคริปต์ครับ ดับเบิลคลิกสคริปต์อย่างเดียวเลย เปิดใน Mono Develop นะครับ รอสักครู่ครับ ถ้าน้องยังจำสคริปต์ได้เนอะสคริปต์ด้านล่างนี้นะครับ เราใช้ตอนยิงเนอะก็คือเมื่อเรากดยิงพร้อมกับคำสั่งล้างเวลานะครับ นี่ล้างเวลา อันนี้คือยิงเนอะเราจะมาเพิ่มสคริปต์การสั่งเสียงกันนะครับ เราจะสั่งถึง component นะครับ เราก็ต้องอ้างอิงถึงมันก่อน get component ครับ audio นะครับ source นะครับปึ๊บปึ๊บวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ dot play ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ save นะครับ กลับมาที่ตัว Unity ลองกดเล่นดูนะครับ ยิงมีเสียง สบายใจเกมติด เป็นปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่ เสียงนะครับแบบง่ายๆใน Unity น้องๆจะเห็นว่า Unity เนี่ยใส่เสียงง่ายนะครับไม่ได้ยุ่งยากไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับแถมหลังจากใส่แล้วก็ทำให้เกมของเราเนี่ยมันดูสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าน้องจะสนุกกับคลิปนี้นะครับในคลิปต่อมาเนี่ยพี่แบงก์ก็จะเก็บบั๊กเล็กน้อยนะครับในเกมเพราะตอนนี้ถ้าน้องลองเล่นดูนะครับจะเห็นว่า explosion สร้างมาแล้วเนี่ย มันสร้างแล้วสร้างเลยนะครับ คือมันไม่หายไปนะครับพี่แบงก์ก็จะเอาให้ explosion เนี่ยมันหายไปนะครับ ในคลิปหน้าเนาะ ดูจากเวลาแล้วคลิปนี้ประมาณ 7 นาทีนะครับ พี่แบงค์ตัดสินใจว่าต่อคลิปนี้เลยละกันไม่เอาคลิปหน้านะครับเอาต่อกันไปเลย นะครับมา เราจะมาแก้ในส่วนของ explosion นะครับเดี๋ยวน้องลองสังเกตใหม่นะตรงด้านบนนะครับ explosion เวลามันโผล่มาแล้วเนี่ย มันจะโผล่มาเลยไม่หายไป เห็นไหมครับตรง explosion ตรงเนี้ย แล้วมันจะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้มีสัก4อันแล้ว นี่ตอนนี้ก็มีเติมแล้วนะครับเพราะว่า ตัวเกมของเราเนี่ยหากเราปล่อยให้มันมีของพวกนี้โผล่ออกมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เปลืองทรัพยากรเครื่องนะครับ เราไม่ควรจะเก็บมันเอาไว้เราจะทำลายมันออกไปนะครับก็มาที่ตรง prefab ครับ Visual Effect ครับ Explosion นะครับเราจะมาใส่สคริปต์ให้กับ Explosion ของ Asteroid กันนะครับ วิธีการนะครับมาที่ Add Component ครับ ใส่เป็นสคริปต์เลย new script นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อลงไปนะครับพี่แบงก์ก็พิมพ์เป็น destroy นะครับคือให้ทำลาย by ทำลายด้วยอะไร time destroy by time ก็คือให้มันอยู่ไม่นาน พี่จะใช้เวลาในการจับเวลาแล้วก็ทำลายมันออกไป นะครับกด create and add ครับ ดับเบิลคลิกที่สคริปต์ขึ้นมาครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว destroy by time นะครับ เราเอาอัปเดตออกไปเลยครับ เราจะมาตั้งค่ากันในนี้เลย นะครับ destroy นะครับ destroy อะไร destroy ตัวมันเองนะครับก็พิมพ์ game object นะครับ แล้วก็ ตั้งเวลาได้เลยนะครับก็พิมพ์ตัวลูกน้ำลงไปครับ แล้วก็สร้างตัวแปรมันสักตัวนะครับพี่ใช้เป็นคำว่า live time แค่นี้ นะครับ เอา live time มาตั้งเป็นตัวแปรนะครับ เป็น public นะครับเดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันข้างนอก float live time แค่นี้เซฟเลยครับ มาที่ Unity นะครับ สังเกตนะครับตรงสคริปต์ของ Destroy by Time นะครับ จะตั้งเวลาได้ พี่ก็อยากให้ตัว explosion เนี่ย หลังจากที่มันโผล่มาแล้วเนี่ย ให้มันเหลือระยะเวลาสักประมาณ 2 วินะครับ 1 2 แล้วมันหายไปนะครับ เซฟครับพี่แบงค์ลองเล่นดู เราจะลองทำลายอุกกาบาตสักอันหนึ่งก่อน สังเกตนะครับ 1 2 วิมันจะหายไป เห็นไหมหายไปแล้ว นี่ 1 2 หายไปนะครับ จริงๆ สัก 1.5 วิก็ได้เนี่ย แต่ 2 วิก็ได้นะครับ เราใจเย็น นี่เห็นไหม มันจะไม่มีของมาค้างอยู่นะครับ ตอนนี้ตัวเกมของเราเนี่ยก็แทบเรียกว่าเกือบจะเสร็จสมบูรณ์มากๆแล้วนะครับ เพราะว่าเหลือแค่ระบบของคะแนนเท่านั้นนะครับ ในส่วนของระบบคะแนนเนี่ยเดี๋ยวพี่แบงค์จะสอนอันนี้น่าจะเป็นคลิปหน้าแล้วล่ะ เพราะน่าจะนานพอสมควร เพราะว่าจะเป็นสอนเรื่องการเชื่อมต่อระหว่างฟังก์ชันหนึ่งสคริปต์ตัวหนึ่งนะครับของวัตถุตัวหนึ่งกับสคริปต์อีกวัตถุอีกตัวหนึ่งให้มันเชื่อมกันนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรเนอะในคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงพี่แบงค์ฝากนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่มาเจอพี่แบงค์ใน jaideeproject.com นะครับมาหาพี่แบงค์ใน Facebook Fanpage นะครับฝากนิดนึงหากน้องกดถูกใจแล้วนะครับ ฝากกดรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดน้องถูกใจอย่างเดียวไม่รับการแจ้งเตือนเนี่ยบางที Facebook มันไม่เอาที่พี่โพสต์ในแฟนเพจเอาไปส่งให้น้องดูนะครับ ก็ฝากกดรับการแจ้งเตือนด้วย หากพี่มีบทเรียนอะไรใหม่ๆนะครับ หรืออะไรที่พี่ไม่ได้อัพใน YouTube นะครับ น้องก็จะได้สามารถเห็นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงคือฝาก subscribe ใน YouTube ด้วย หากน้องคนไหนดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากเป็นกำลังใจให้พี่นะครับ ฝาก subscribe นิดนึงจะได้เป็นกำลังใจให้แก่กันเนาะโอเค ส่วนในคลิปนี้พี่ไม่รบกวนแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ